อัสสลามุอะลัยกุมวันนี้จะมา ดักกุ้งนะครับ มาดูว่าผมดักกุ้งไว้สามที่นะครับ มาดูว่าวันนี้จะติดมาติดไม้ติดมือมาบ้างไหมนะครับ แต่ว่าจากที่เคยดักมาก็ ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมนี่ครับเป็นบรรยากาศใต้สะพานนัตตันหยงนะครับ บรรยากาศใต้สะพานตันหยงนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าได้ตัวไหมครับ อ่าครับนี่เป็น อ่าที่ดักกุ้งอันแรกนะครับ ปรากฏว่าไม่มีสักตัวนะครับ ไม่มีครับ มีตัวเล็กๆนะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นอันที่สองนะครับ ที่ดักไว้ก็ไม่มีเหมือนกันครับ มีแต่ลูกกุ้งตัวเล็กๆนะครับ ไม่มีเหมือนกันนะครับ อันนี้อันนี้เป็นอันที่สามนะครับ ปรากฏว่าไม่มีเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ นะครับ ไม่มีสักตัวนะครับ วันนี้ก็ไม่มีสักตัวนะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าที่สะพานตันหยงนะครับ บรรยากาศยามเช้าในคลองนะครับ ในคลอง ครับผมสำหรับวันสำหรับวันนี้ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีสักตัวมาลองดักกุ้งเล่นๆนะครับ เดี๋ยวก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับว่าจะทำยังไงให้มันได้กุ้งมา เดี๋ยวจะลองใส่อาหารดัก อ่าใหม่ๆนะครับ ลองอาหารแบบใหม่ๆลองดูนะครับ เดี๋ยวก็คอยติดตามกันนะครับสวัสดีครับ